จะพาเด็กยุค เก้าสิบ มาเดินสยามในยุค สองพัน มาอัปเดตปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย สยามเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เป็นสังกะสีหมดแล้ว นั่งได้ไหมวะมันจะขาด เกาหลีเกาใจเวอร์เกาหลีไม่ไหวแล้ว อุ้ย แฮ่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ มาบุญครอง มาทำอะไรคะ วันนี้นะคะทุกคนโบจะพาทุกคนมาอัปเดต แถวแถวสยามเนาะว่าตอนนี้ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย สยามเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะทุกคน ก็คือจะพาเด็กยุค เก้าสิบ มาเดินสยามในยุค สองพัน นะคะทุกคน
ไปเดิน
เนี่ยแค่เดินมาตอนตรงเนี้ยก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะ ดูถ่ายให้ดู เห็นไหม เปลี่ยนเวอร์ ตรงนี้จะเป็นตรงหน้าห้างมาบุญครองนะคะทุกคนตรงหอศิลป์เนาะ ก็คือแบบว่า
นี่ห้างมาเปล่า
มีร่ม ไว้กันแดด สังเกตง่ายๆเลยคือ แถวนี้เขาได้ว่า ได้ทำลายทุบทิ้งหมดแล้ว เขาจะทำ
จะสร้างใหม่
น่าจะทำเป็นห้างเนาะ ถ้าไม่ห้างก็น่าจะเป็นคอนโดทุกคน อันนี้โบเดานะ คือไม่รู้เลย ปกติอะแถวเนี้ยจะเป็นพวกแบบว่าคลินิกเสริมความงาม พวก ร้านขายของจุกจิกต่างๆ เออ ตอนนี้ก็แบบว่า เป็นสังกะสีหมดแล้ว เนี่ยเห็นไหม ทางเดินระหว่างทางก็จะแบบว่า มีที่นั่งเวอร์ แล้วก็แบบว่ามีคำว่าสยามอะไรอย่างเงี้ยทุก คน
I love สยาม
เออ I love สยามผุดขึ้นเวอร์ คือผุดขึ้นมาจากไหนก่อนฮัลโหล
มีชิงช้า
เนี่ย นั่งได้ไหมวะมันจะขาดเนาะ คือแบบว่ามีที่ถ่ายรูปเพิ่มขึ้นเยอะมาก เราจะไปดูตรงที่เขาบอกว่า สยามที่มันคล้ายๆเกาหลีอ่ะ โซนเกาหลีอ่ะ เขาเรียกสยามอะไรวะ สยามสแควร์ใช่ปะทุกคนที่เด็กวัยรุ่นเขาชอบมาเดินอ่ะ ที่แบบมีเต้นๆกันอ่ะ เออ นั่นแหละ เราจะไปดูตรงนั้น ไป
วันนี้มีไหม
ไม่แน่ใจ ไปดูกันดีกว่า เข้านี่เลยดีกว่ามั้ง แล้วก็เดินทะลุข้างหลัง
ฮะไม่ไปข้างหน้าตรงนี้เหรอ
ตรงไหน ทุกคน ก็คือมาอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็น SiamSquare ซอยหนึ่งนะคะทุกคนก็คือหลุดมาเหมือนหลุดมาอยู่เกาหลีเวอร์อะไรเวอร์ทุกคนคือมันเปลี่ยนไปเยอะมาก ตึกราได้ทำแบบว่าเป็นตึกสูงเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็บอกว่าทำเป็นลานที่แบบว่าเป็นพื้นที่ใช้ส่วนรวมอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเขาจะบอกว่ามาซ้อมเต้นหรือว่ามาเต้นโชว์กันอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวโบหาก่อนหา หากลุ่มที่เขาเต้นก่อนโบถ่ายให้ดู ก็คือตรงนี้แบบว่า เกาหลีเกาใจเวอร์เกาหลีไม่ไหวแล้วทุกคน ไปดูพี่บอม 안녕하세요 ตอนนี้อยู่ไหนคะ
อ่ามันจะจะจะท่องมา เอาจะจะ
ไม่ใช่ละ
ไปได้
นั่นน่ะที่เขาจะเต้นนี่ไงนี่นี่กลุ่มเต้นนี่แล้วก็เลยใส่เขาได้ปะ บรรยากาศก็คือแบบว่า อุ๊ย สะดุด คือไม่ต้องจองตั๋วเครื่องบินไปเกาหลีแล้วนะจริงๆ ถ้าอยากได้รูปที่แบบว่าเป็น feel เกาหลีก็คือแบบว่ามาที่สยามเด้อ จริงๆทุกคน เป็นไง
โอ้โหแต่ละคน
การแต่งตัวแบบก็คือว่า
สุด เนี่ยยืน
นี่มันเมืองร้อนนะเฮ้ย เด็กๆฮัลโหล
กลางแดดก็สู้สุดใจอ่ะตอนเนี้ย
จริง
ถ่ายรูปแบบ แชะแชะ
ทุกคนคือมันถ่ายรูปสวยจริง คือแบบว่ามัน feel Korea เลยอะ มัน feel เกาหลีเกาใจไม่ไหวทุกคน
นี่มัน feel สยามแท้ๆแหละ
ใช่ <laughs> เหมือนไม่ได้อยู่สยามแล้วเด้อ
คือกลางแดดดูดิกลางแดดเขาก็ยืนถ่ายกัน
เออ พูดเหรอ
เนี่ยนี่ร้านเกาหลีมาเปิดแล้วนะ
เออ ร้านอาหาร
ญี่ปุ่น
นอกจากจะมีคนเยอะแล้วร้านอาหารก็ยังเยอะมากๆด้วย
น่าจะเป็นเพราะหลังโควิดด้วยแหละ
เออ อ่าโอเค ทุกคนหลังจากที่ ยืนเลือกร้านอยู่นานไม่รู้ว่าจะกินอะไรเนาะก็คือ ไปได้อันนี้มา ร้าน นี่ ช็อกโกแลต milk นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า โดนัทเคลือบน้ำตาล เราจะมากินกันเพราะว่าโบหิวน้ำมากเลย กินมานะ หวานมากเวอร์ ช็อกโกแลตอร่อยมากอ่ะ เท่าที่โบเริ่มดูบรรยากาศนะทุกคนมันเหมือนประมาณว่า มันใกล้จะค่ำแล้วประมาณตอนนี้กี่โมงแล้ววะ จะสี่โมงแล้ว แล้วเขาจะมีการแบบว่า ตั้งลำโพงตามจุดจุดจุดอ่ะเขาน่าจะมีการแบบว่ามาเต้น cover อะไรประมาณนั้นเดี๋ยวเรารอดูเนาะ ตอนนี้โบขอตัวไปกินก่อนแล้วค่ะทุกคน โอเคทุกคนโบก็เข้ามาในซอยที่ขายของแบบกระจุกกระจิกกระมุกกระมิก ของ gift shop แล้วก็เสื้อผ้าต่างๆ แล้วก็จะมีแบบว่าขายอาหารด้วยค่ะทุกคนใช่ป่าวะ corn dog ใช่ไหม เธอฉันโผล่ที่นี่เฉยเลยว่ะ Summer Day งงไหมอ๋อ ตรงนี้มันเป็นตรงตลาด สยามแคมปิ้งใช่ป่ะ
ครับ
เออตรงนี้สยามแคมปิ้งแล้วก็หันมาอีกทางหนึ่งจะเป็น Summer Day เฉยเลยว่ะทุกคน เหมือนเมื่อกี้แบบว่าเดินอยู่ตลาดตลาดนัดแล้วก็มาโผล่ชายหาดเฉยเลยอ่ะ ได้หลาย feel จริงนะมาที่สยามอ่ะ เราจะไปไหนที่นี่
ไม่รู้ ไม่รู้จักสยาม
เราจะไปโผล่ที่ไหนเอ่ย ทุกคน มันได้เกิดความผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้น ก็คือ โบอะ ลืมปิดคลิปที่สยามเว้ย ไม่รู้ว่าแบบว่าไปรีบหรือคิดว่าตัวเองปิดแล้วหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ พอกลับมาดูวิดีโอใช่ไหมกลายเป็นแบบว่า คลิปที่ พูดปิดไม่มีนะคะ เออนั่นแหละ ก็ เราจะมาจบคลิปสยามด้วยคลิปนี้เลยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าโบจะพาทุกคนไปที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย